เราสดับและท่องพุทธวจนะได้หลายบทคล่องปากพอสมควร
อืม อืม
แต่สมาธิท่านอาจารย์บอกว่าให้แน่นหนาถาวรอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ถ้าปกติเราจะได้ประมาณสมาธิฌานสี่คือละกามพยาบาทแล้วก็เบียดเบียนได้
อ่า อ่า
อันนี้แม้ว่าจะจำพุทธวจนะได้ แต่ก็เกรงว่าเวลาตายถ้าเรามีทุกขเวทนาทางกาย ตอนนี้จะมีโอกาสบรรลุมรรคผลหรือว่าถึงวิมุตติได้ไหมคะ
อ่า เหลือเฟือเหลือเฟือ
ทั้งๆที่บางทีขาด
ใช่
ขาดสติไปบ้างนะคะ เวลาทุกขเวทนาทางกาย
ไม่ต้องกลัว อาตมาจะบอกให้ว่าโยมจะไม่พลาดยังไง โยมเนี่ยฟังคำตถาคตเนืองๆแล้วโยมก็บอกโยมคล่องปากโยมขึ้นใจพอสมควร และโยมก็แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิด้วยเพราะโยมเริ่มเข้าใจ สี่คุณสมบัติเนี่ยพระศาสดายืนยันว่าถึงแม้เขาจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ให้ขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง บทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้นๆสติบังเกิดขึ้นช้าก็จริงแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน เข้าใจไหม อืม นี่อย่างนี้ต่างหากดังนั้นอันนี้ปิดประตูโยมไปหนึ่งข้อละโยมถ้ายังไม่บรรลุธรรมภพนี้ ภพหน้าโยมบรรลุแน่นอนใช่ไหมอ่าแต่การที่โยมสร้างเหตุปัจจัยอย่างเนี้ยไม่อาจประมาทได้ว่าโยมจะไม่บรรลุธรรมในภพนี้ เพราะภพมนุษย์เนี่ย เป็นภพที่เราเนี่ยสปีดได้ พระพุทธเจ้าพยากรณ์อานนท์เนี่ยเป็นโสดาบัน แต่พอพระเจ้าปรินิพพานพระอานนท์เป็นอรหันต์ ใช่ไหม มันไม่ใช่ว่าคนเป็นโสดาบันณวันนี้จะแช่โสดาบันไปตลอด แช่ก็มีเพราะขี้เกียจ ไม่แช่ก็มีเพราะขยัน อยู่ที่ความเพียรของโยมเลย และโยมบอกว่าโยมได้สมาธิบ้าง เนี่ย มันจะไปเข้าข้อ กระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นผูสูตร แทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยนั่นคือการได้สมาธิบ้างชั่วครั้งชั่วคราวก็ยังดีแล้วรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ นะ โยมอาจจะยังศีลห้ากระพ้องกระแพ่งก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ อ่าหรือศีลดีก็ตามหรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน โยมเอาตัวรอดได้เพราะเหตุปัจจัยห้าประการนี้ แต่โยมต้องแยกเหตุปัจจัยให้ชัดๆนะเราเราต้องได้ทุกอันนะอย่างนี้นะไม่ใช่ได้ไม่ครบนะ นี่คือทางรอดใช่ไหม เนี่ย